สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ พอดีเลย ไป ถอนต้นหงอนไก่นะคะ จากใน ถุงดำของต้นชวนชมนะคะ อันนี้ก็เป็น ที่เอามาแต่จังหวัดอ่างทองนะคะ ก็เห็นดอกเขาสวย อันนี้จะเป็นดอกหงอนไก่ที่เรียกว่าสร้อยไก่หรือเปล่า ก็เดี๋ยวรอลุ้นกันนะคะ เพราะ ไม่รู้ว่าเขาจะบานเป็นหงอนใหญ่หรือเปล่านะคะ เพราะอันนี้ยังเพิ่งจะออกนะคะ ก็มี อันนี้ก็อีกสีหนึ่งนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาลงใส่ถุงดำกันนะคะ พอดี ไปเอามาวันนั้นก็ลืม ไม่ได้ ไม่ได้ เก็บเมล็ดเขามาปลูกที่นี่ ก็เลยมาแยกเอาตรงนี้ก็แล้วกัน เดี๋ยวเขาก็ออกเม็ดเยอะ ก็เลยมาย้ายลงถุงดำเล็กนะคะ หาถุงดำใหญ่ไม่เจอไม่รู้เอาไปวางไว้ซะที่ไหน ก็เลยต้องมาใช้ ถุงดำเล็กไปก่อน ก็เป็นถุงเก่า ที่ใช้แล้วแล้วก็ เอาต้นของเขาไปปลูก แล้วก็ เลยเหลือถุงแบบนี้นะคะ ก็เอามารีไซ รีไซเคิลทำใหม่นะคะ นี่อันนี้ก็ดอกสวยนะคะเนี่ย ถ้าดอก ปลูกเยอะๆนะคะ ดอกเขาก็จะพรึบเลยนะคะ ก็จะสวยมากๆ เป็นคนที่ชอบดอกไม้สีสวยๆสดๆ จะสร้างความชุ่มชื่นให้กับ เราเป็นอย่างมาก นอกจากจะมีพืชผัก ที่ปลอดสารกินเราก็ยังมี ดอกไม้ให้ชื่นชมให้ชุ่มชื่นใจ เบาสมอง กับกลิ่นไม้ดอกไม้หอมๆ นี่ ก็ได้อีกหนึ่งกระถุง นี่ก็ ดินที่อ่างทองนี่จะเป็นดิน ดินทรายนะคะ รดน้ำเละไว พอน้ำไม่ลดก็จะแห้งแข็งเป๊ก แต่ปลูกอะไรก็งามดีนะคะ แต่ที่บ้านที่อ่างทองหอยทากเยอะ หอยทากเยอะมากๆ อันนี้ก็หวังว่า เขาจะแตกขึ้นมา แล้วก็ให้ดอก เดี๋ยวลากเขาลงถุงดำแล้วลงทะลุ ลงไปข้างล่างก็ ลงถึงพื้นดินก็จะใหญ่เองนะคะต้น อันนี้เดี๋ยวก็ ย้ายมาใส่ถุงดำไว้ก็ บำรุงนิดนึง เดี๋ยวก็จะได้ที่สวยงาม อันนี้ต้นเป็นดอกรู้สึกว่าจะเป็นสีชมพูแล้วรู้สึกว่าหงอนจะแบแบแล้วนะคะ แต่ ต้นคดนะคะ ก็ไม่เป็นไร เราก็ลงไปทางคดๆอย่างนี้แหละ เดี๋ยวเขาก็เติบโตขึ้นมา เพราะเขาไม่ค่อยสมบูรณ์ อาหารไม่เพียงพอเหมือนคนขาดสารอาหาร ก็ทำให้ต้นแคะแกรนคดโค้ง เราก็เสร็จแล้วนะคะ อันนี้เป็นดอกสีชมพู เมื่อเราใส่ถุงดำเสร็จเราก็รดน้ำนะคะ รดน้ำให้เขาชุ่มชื่น แบบนี้นะคะ นี่ เราก็ตอนนี้ก็เอาตั้งตากน้ำค้างไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าเช้าขึ้นมาน้ำค้างก็จะเยอะ หมอกหนาก็ให้เขากินน้ำค้าง แล้วก็เดี๋ยวพอสายๆ เราก็ จะ เก็บเข้าร่มนะคะ เพราะอันนี้ทำอยู่กลางแจ้ง เขาจะได้ไม่เหี่ยวนะคะ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็คือ ย้ายต้นของหงอนไก่มาลงถุงดำไว้นะคะ เพื่อการขยายพันธุ์ใหม่นะคะ เพราะอันนี้ก็ ติดมากับถุงต้นชวนชมนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่ของพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ